ครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศในวัดไผ่ดำเจริญศุขนะครับ ถึงแล้วนะครับ วัดไผ่ดำเจริญศุขนะครับ อยากจะบอกทุกคนว่าบรรยากาศในวัดนะครับ สวยงามมากๆ สวยงามมากๆเลยครับ นะครับ ไปชมบรรยากาศในวัดกันนะครับ เสียดายมากๆนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอต่อนะครับ มีแค่คลิปที่อยู่ในกล้องติดรถนะครับ ไม่ได้ใช้โทรศัพท์ถ่ายต่อนะครับ บรรยากาศสวยงาม สวยงามมากๆนะครับ วิหาร สวยมาก เสียดายมากนะครับ ที่ไม่ได้ถ่ายต่อ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในวัดนะครับ ช่วงประมาณเที่ยง ประมาณเที่ยงตรงนะครับ หรือไม่ก็เที่ยงเลยเที่ยงนิดๆนะครับ แดดกำลังแรงเลยนะครับ บรรยากาศแดดจวดจ้าด ในวัดก็สวยงามมากนะครับ นี่ก็ถึงวัดแล้วนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อาจจะเป็นคลิปก่อนชมบรรยากาศบนท้องถนนนะครับ แต่อันนี้ชมบรรยากาศในวัดนะครับ บรรยากาศในวัด เข้าวัดทำบุญนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศการเดินทางการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปทะเลการไปขึ้นเขาขึ้นทะเลอะไรนะครับ เข้าวัดเข้าอะไรเดี๋ยวผมจะอัปเดตลงมาเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ คลิปนี้ก็เข้าวัดนะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตลงมาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากๆครับ